ซอฟบอกแนะนำแนะนำแอมหน่อยครับ ซอฟถ้าเล่นถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นในบ้านอ่ะมันมันมีอยู่มันมีอยู่มันมันจะมันมันจะมีอยู่สอง feel อ่ะ คือเล่นในคอนโดใช่ไหมคอนโดเล็กๆถ้าเกิดว่ากลัวดังก็มันก็ต้องเล่นพวกพวกแอมเล็กๆอ่ะ แอมเล็กๆพวกเอ่อ เล่นกับ Strat ซอฟเล่น Strat คอดำมันก็ต้องเล่นกับพวกแอมที่มันมีหลายดอกอ่ะ พวกเอ่อ Roland สี่ศูนย์ห้า แล้วก็มี Roland แดก อ่ะ D ไม่ แดก ดี เอ ซี สิบห้า เอ็กซ์ ดี อ่ะแต่ว่ามันจะต้องเป็นสี่ดอกนะอ่ามันจะมีพวกมีไม่มีดอกเดียวก็มีให้เป็นสี่ดอกอ่ะเข้าไว้หรือหรือจะซื้อตู้อะไรก็ได้เล็กๆอ่ะแล้วก็พ่วงกันอ่าพ่วงกันก็ได้ ซื้อตู้ Fender เล็กๆก็ได้สัก สองสาม ตู้เงี้ยแล้วก็มาพ่วงกันก็ได้ พยายามเอาตู้เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมันยังดังไปก็เอาหมอนอุดก็ได้ใช้วิธีนี้ อย่าอย่าไปซื้อแอมเหมือนที่ซอฟมีอะไรนะไอ ไออะไร Hot Rod อะไรพวกนั้นนะแม่งโหแม่งดังมาก Hot Rod นี่เล่นในร้านนี่ ในร้านนี่เวลาพี่เล่นในร้านนี่แม่งยังไม่เล่นเลยนะเพราะแม่งดังเออมันแข็งไม่ได้อะ แม่งดังที่แซกเนี่ยมี Hot Rod ไม่เล่นเลยต้องเอาแอมไปเองเพราะแม่งดังเกินมันดังมาก มันไม่ยอมแข็งแล้วเสียงกรอบเสียงแห้งกาก คือ Hot Rod เนี่ยเป็นตระกูลที่กากอะบอกงี้เลยใช้คำว่ากากเลยดีกว่าถ้าถ้าคือถ้าคนเคยเล่นแบบพวกพวก ดั้งเดิมไอ้คำว่าดั้งเดิมหมายถึงว่าแบบ Super Reverb Bassman อะไรอ่าอะไรพวกนี้มาเนี่ย Hot Rod นี่แม่งกาก อย่าไปซื้อเล่นเปลืองตังค์จริงๆอ่ะพวกนั้นแม่งแม่งกากเมื่อก่อนผมก็เคยใช้พวกนั้นอ่ะพี่ก็เคยใช้ มีหมดอ่ะ
ชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ